ในส่วนของกสทช.ค่ะ เห็นชอบแนวทางการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในสถานการณ์โควิด-19 นะคะ และสนับสนุนนโยบายของรัฐอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ ด้วยการเพิ่มอินเทอร์เน็ตบนมือถือให้กับประชาชน 10 กิกะไบต์นะคะ ฟรีค่ะ เป็นเวลา 30 วันค่ะ เพจกสทช.ได้เผยแพร่คลิปของนายฐากร ตัณฑสิทธิ์เลขากสทช.เปิดเผยถึงเทคนิคนะคะการรับสิทธิ์แบบเน็ตมือถือ อัพสปีดเน็ตบ้านอย่างไรให้ได้รับผลประโยชน์สูงสุดสำหรับผู้ใช้บริการมือถือเพิ่มฟรีนะคะ 10 กิกะไบต์ต้องเป็นคนสัญชาติไทย 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ ลงทะเบียนซิมเปิดเบอร์ภายใน 31 มีนาคม 2563 1 ค่ะ กดที่ดอกจัน 170 ดอกจันนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลักค่ะ แล้วกดชาร์ป กดโทรออกนะคะ 2 ค่ะ รอ SMS แจ้งผลการรับสิทธิ์ กรณีไม่ได้รับสิทธิ์จะมีเหตุผลชี้แจงมาด้วยนะคะว่าไม่ได้รับสิทธิ์เพราะเหตุใด กรณีได้รับสิทธิ์อดใจรอไม่กี่นาทีค่ะ ก็จะได้รับเน็ตฟรีจากรัฐบาล 10 กิกะไบต์ตลอดระยะเวลา 30 วันนะคะ เทคนิคการใช้เน็ตฟรีค่ะ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ นั่นก็คือ 1 เช็คโปรโมชั่นนะคะ ด้วยการกดดอกจัน 165 ดอกจันแล้วก็กด 1 นะคะ แล้วตามด้วยชาร์ปแล้วก็โทรออกค่ะ 2 ค่ะ เช็คยอดการใช้งานนะคะ ด้วยการกดดอกจัน 165 ดอกจันกด 2 จากนั้นกดชาร์ปนะคะ แล้วก็โทรออกเพื่อเป็นการตรวจสอบระยะเวลาการใช้งานว่ายังเหลืออีกกี่วันนะคะสำหรับผู้ใช้อินเทอร์เน็ตบ้านผู้ให้บริการจะ up speed ให้นะคะเป็น100 เมกะไบต์ทันที โดยไม่ต้องกดรับสิทธิ์ค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ 10 เมษายนเป็นต้นไปเป็นระยะเวลา 30 วันค่ะ